ขออนุญาตชี้แจงนิดนึงเนาะขออนุญาตเคลียร์ประเด็นร้อนเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนาะ อ่ะพี่จะเล่าให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ แจงพูดไม่ฐานะเมีย ไม่ฐานะเลยคือพูดในฐานะผู้จัดการ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นประเด็นมาตั้งแต่เมื่อ3 เดือนที่แล้ว ว่าแจ๊ดเนี่ยไปพิมพ์ว่า someone เนาะคนใดคนนั้นแหละ แล้วแจงก็เห็นแล้วแจงก็เลยบอกว่าแจ๊ดไปว่าเขาทำไม นู่นนี่นั่นแต่แจ๊ดเนี่ยด้วยความที่ฟังคนนู้นคนนี้มาก เอาเก็บมานั่งคิดว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันไม่ถูกนะมันไม่ใช่นะแต่แจงก็เลยบอกแจ๊ดว่าแต่เนี่ยมันก็ไม่ใช่แจ๊ดเหมือนกันเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเราอย่าหางานเข้าบ้านแจงก็บอกแจ๊ดแบบนี้แล้วบอกให้แจ๊ดลบ เมื่อ3 เดือนที่แล้วเนี่ยแล้วแจงก็ยังบอกแจ๊ดว่า แจ๊ดถ้าเกิดสมมุติว่าใครเนี่ยมาว่าเนี่ยห้ามพิมพ์ตอบโต้เด็ดขาดเพราะเรื่องนี้แจ๊ดผิด แจ๊ดก็บอกโอเคจบ เราก็คิดว่าการที่เราเงียบไปเนี่ยมันคือจบแล้ว แล้วเราก็ยังแบบเรายังดีใจนะที่ผัวเราไม่ไปนั่งตอบโต้ตอบอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ย จน3 เดือนที่ผ่านเมื่อ3 วันที่ผ่านมาเนาะ เขาก็โพสต์ ประมาณว่า20 ปีที่ผ่านมา กูไม่เคยไปยุ่งกับวงการตลก แต่ทำไมตลกชอบมายุ่งกับกูจังวะ เป็นใครฟังก็คงไม่แฮปปี้หรอก เนาะแล้วจุดประสงค์คือการที่คุณโพร่งออกมาอย่างเงี้ย แน่นอนจะเป็นพี่บอลพี่ค่อมเหรอไม่ใช่หรอกก็ต้องเป็นแจ๊สอยู่ดี คนฟังอะ แค่คุณพูดคำว่าตลกพวกตลกอะ มันก็คือเหยียดแล้วอะ เพราะฉะนั้นการที่แจ๊สพิมพ์แบบนั้นไปซึ่งแจงมารู้อีกวันหนึ่งแล้วแจงก็บอกว่าทำไมถึงพิมพ์แบบนี้อ่ะเราก็ต้องฟังเหตุผลก่อนในเมื่อเขาอธิบายมาก็มันพิมพ์แบบนี้มา ใครโดนดูถูกแจงคิดว่าทุกคนคงไม่ชอบอะเนาะ เราก็บอกว่าอ่ะถ้างั้นหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แจงก็บอกแจ๊สให้หยุดทั้งหมดใครจะด่าใครจะว่าอะไรให้หยุด ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะต้องมานั่งทะเลาะกัน เนี่ยวันหนึ่งอ่ะ คุณเอาสมองไปคิดงานได้อีกงานได้ตั้งอีกหลายอย่างอ่ะนึกออกปะคือคนเราควรจะมีจิตสำนึกว่า ควรหยุดแล้วเราก็เลยชี้แจงไปว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงหยุด แจ๊ดเนี่ยใช้คำหยาบ ด้วยเกิดจากอารมณ์ของตัวเอง สิ่งนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนที่ติดตามและเด็กที่ดูที่เห็นเนี่ยเขาจะคิดยังไงอันดับหนึ่งที่คุณควรขอโทษ คุณควรขอโทษแฟนคลับของคุณก่อน เพราะคุณเป็นคนสาธารณะ ไม่ถูกต้องเลยที่คุณใช้คำหยาบแบบนั้นในที่สาธารณะ ถามว่าทำไมถึงไม่ขอโทษเขา การที่เราเงียบเนี่ยคือเราไม่อยากยุ่งแล้วอยากจบแล้ว แล้วคุณมาเปิดประเด็นแบบนี้ พูดจริงๆนะคำขอโทษมันไร้ค่ามาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณโพสต์ต่ออีก แต่คุณลบไปใช่ไหม ว่า แจ๊สเนี่ยเป็นลูกเมียน้อย นู่นนี่นั่น ลูกเมียน้อยไม่ใช่คนเหรอคะ ไม่มีจิตใจเหรอคะ ไม่มีความคิดเหรอคะ แล้วคุณลบไปต่อใช่ไหมคุณบอกว่ามีรายการเนี่ย มาติดต่อคุณไปลงข่าวแต่ไปสัมภาษณ์คนนึงอีกช่องนึงไปสัมภาษณ์ ไอ้ตลกหัวคอวยอ แต่ไม่ได้ติดต่อคุณ คุณ ทำอะไรโพสอะไรคุณคิดดีๆนะการที่คุณโจ่งแจ้งหรือโพสให้คนอื่นเสียหายเนี่ยมันแย่นะคะ แล้วเนี่ยคุณมาเราเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะหยุดเลือกที่จะบล็อกคุณบล็อกแฟนคลับของคุณแทบทุกคนเลยด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะถ้าไม่ชอบกันก็แยกทางกันอย่ามายุ่ง ไม่ต้องมายุ่งกันเลยแต่วันนี้คุณกลับโพสต์อีก ซิงเกิลต่อไปของผมชื่อว่าดมเร็วๆนี้ จังไม่รู้นะว่าเจตนาคุณอะหมายความว่ายังไง แต่จังรู้แค่ว่าคุณกำลังทะเลาะอยู่กับอีกคนนึงซึ่งทำอาชีพตลก เขามีแม่เป็นเมียน้อยใช่เขามีแม่เป็นเมียน้อย แต่จิตใจเขาดี เขาทำมาหากินเขาเลี้ยงแม่เขาเขาซื้อบ้านให้แม่เขา มันเซนซิทีฟนะคำพูดบางคำอะ เราก็เงียบเราไม่ได้ว่าอะไร ต่อมาคุณยังมาพิมพ์อย่างนี้อีกหรอ คุณอาจจะบอกนะว่าดมก็ไม่ได้แปลว่าหมายว่าดมพ่อแจ๊สนี่ ไม่ได้หมายว่าดมคุณอาจจะดมกลิ่นดมนู่นดมนี่ก็ได้ แต่คุณเพิ่งมีปัญหากับใครคือ คนเราควรมีจิตสำนึกนะ ไม่ได้ว่านะแต่ คุณมีจิตสำนึกอะของความเป็นคนของความเป็น มีคนที่เคารพเราอยู่เนี้ย เราควรจะต้องบอกเขาว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำอะไรควรพูดหรือไม่ควรพูดอะไรควรพิมพ์หรือไม่ควรพิมพ์แล้วคุณก็บอกว่า เราเนี่ยไปทำลายอาชีพคุณ คือคุณก็ต้องเลี้ยงครอบครัวเหมือนกันใช่ทุกคนต้องเลี้ยงครอบครัวหมดสุดท้ายใครจะทำลายคุณไม่ได้เลยนอกจากมือของคุณเองตัวของคุณเองและก็ความคิดของคุณเอง แล้วขออธิบายอีกนิดนึงนะคะ มันอาจจะยาวหน่อยเนาะเพราะเรื่องนี้มันมหากาพย์เหลือเกินแล้วเราอยากให้จบ คนที่ออกความคิดเห็นเนี่ยมันไม่ผิดหรอกเพราะว่า คุณสามารถเขียนอะไรลงไปก็ได้ คุณ สามารถย่ำยีความรู้สึกของทุกคนได้หมดมันอยู่ที่มือและนิ้วของคุณแล้วก็สมองของคุณ แต่คุณไม่สามารถ เหยียดคนอื่นได้ ไอ้พวกตลก ไอ้พวกลิเก ไอ้พวกตลาดล่างไอ้พวกเด็กแว้น ขอพูดตรงนี้เลยนะ คุณสูงมาจากไหนหรอ คุณบอกว่าแจ๊สเนี่ยนะ wanna be ไม่ใช่ born to be คุณเกิดมาแล้วคุณร้องแรปโยเลยปะ คุณโยโยโยใส่แพมเพิร์สตั้งแต่หลุดตูดตั้งแต่อยู่ในท้องเลยปะ อันนี้คืออยากถามมากการที่คุณเหยียดอาชีพ เหยียดพฤติกรรม หลายๆอย่างที่ มันกว้างอ่ะ มันทำให้คุณดูต่ำ กว่าทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าทำนะคะ แยกแยะให้ออกว่าควรจะอยู่ในประเด็นไหน กับใคร แล้วก็ขอบคุณตลาดล่างมากๆถ้าไม่มีตลาดล่างเนี่ยก็ไม่มีพวกเราในวันนี้ ไม่เคยเหยียดคนอื่นเลยนะแต่พอเห็นแต่ละคนน่ะ มันแสดงให้เห็นจิตสำนึก จริยธรรมหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้น อ่ะสรุปตอนนี้เลยนะ คุณต้องให้ได้เห็นคลิปนี้แหละว่า คุณจะเอายังไง ในเมื่อเราบอกให้จบแล้วเราจบไปแล้วด้วยไม่ว่าคุณจะด่าอะไรเราก็แล้วแต่เราจบแล้วแต่ดูเหมือนว่าคุณยังไม่จบคุณจะเอายังไงคุณจะเอาทนายฝั่งคุณมาคุยกับเราไหม หรือว่ายังไง คือชี้แจงมาเลยค่ะแต่ถ้าเกิดตอนนี้ทุกคนได้ดูอยู่นะคะ ทางฝั่งแจง ของคุณแจ๊สชวนชื่นคุณพดุงทรงแสงจบแล้ว และไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับคุณอีก เนาะ แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่จบ เราก็ต้องเดินหน้าต่อนะคะ แล้วว่าคุณเอาเวลาที่คุณเอานิ้ว กดแป้นพิมพ์เนี่ย ไปทำมาหากินเถอะค่ะ เนาะ เราทุกคนต่างต้องทำมาหากิน เจอปัญหาเศรษฐกิจก็แย่แล้วเจอหลายๆอย่างก็แย่แล้วแล้วเรายังต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก ทุกคนถามว่า อ้าวแล้วทำไมไม่ขอโทษ การที่เราเงียบหรือหยุดไม่ตอบโต้นั่นคือการที่เราอ่ะขอโทษไปแล้วนะแต่ถ้าเกิดเรายังต้องมาแบบพิมพ์ซ้ำไปซ้ำมาน่ะนั่นคือการที่เราไม่สำนึกผิด อยากให้ทุกคนรู้ตรงนี้เลย ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นแบบนี้ เราไม่ว่าเราไม่เคยไปว่าคุณเลยว่า คุณแบบอยู่บ้านเก่าโทรมนู่นนี่นั่น เราไม่เคยไปว่าพ่อแม่คุณเลยว่าพ่อแม่คุณเลี้ยงอะไรมายังไงเราไม่เคยแตะเพราะผู้มีพระคุณที่สุดคือพ่อและแม่ของเรา เพราะฉะนั้นต้องแยกประเด็นนะคะ แค่นี้ละค่ะแล้วคุณจะเอายังไงคุณติดต่อมาเบอร์ผู้จัดการ อยู่ที่หน้าเฟซแล้วก็หน้า IG แล้วเนาะ ติดต่อมาเลยว่าจะจบหรือจะจบแบบไหน จะจบแบบตอนนี้เลยเงียบๆแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นแยกย้ายไปทำมาหากิน หรือว่าจะดำเนินการไปทางไหน เนาะแล้วแต่คุณเลยนะคะคุณเลือกเลยค่ะแต่จะชี้แจงตรงนี้ว่าทางเราจบแล้ว ขอบคุณค่ะ